โอ้ สวยงามไหมฮะนะ สลัดไดด่าง อยู่ด้านบนด้านล่างเป็นเศรษฐีเรือนนอกนี่เอามาปลูกด้วยกันกระถางเดียวกันโอ้โห ดู สวยงามนะ เนี่ยด้วยความด่างๆของเขาทั้งคู่เห็นไหมฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมวันนี้ช่วงสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กนะ วันนี้มาที่สวนก่อนที่จะไปทำงานนะ ก็หาอะไรทำกันสักนิดหนึ่งก่อนที่จะ นะไปใช้สมองใช้กำลังงานนะ นะก็เพลินๆกับสวนสักหน่อยนะ วันนี้ เดี๋ยวน้าเล็กมีไอเดียอีกนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูกันต้นสลัดไดด่างของน้าเล็ก มันสวยงามมันสูงขึ้นแล้ว มันสูงโปร่งนะ จะตัดก็เสียดายนะจะตัดแบบให้มันสั้นลง ก็กลัวว่ามันจะพลาดอ่ะอาจจะ ตายหรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะเน่านี่ น้าเล็กก็มีไอเดียว่า เราไม่อยากให้มัน สูญเปล่าตรงนี้ข้างล่างเนี่ย ก็เลยจะหาไม้มาปลูกนะ ที่มันอยู่คู่กันได้ มองไปมองมานี่ เห็นไหมฮะ ไม้ของเราก็คือเศรษฐีเรือนนอกนะ เอาไปปลูกคู่กับสลัดไดด่าง ก็น่าจะเข้ากันดี เดี๋ยวน้าเล็ก ก็ไม่ทำอะไรมากมายแค่แค่เนี่ย เลือกเด็ดเอาเฉยๆเนี่ยแหละฮะเนี่ยเนี่ยเด็ดง่ายๆเนี่ย เลือก เพราะว่าตัวนี้มันเริ่มเริ่มยืดแล้ว อาหารไม่เพียงพอของมันแล้ว สมควรที่จะย้ายไปปลูกได้แล้ว เขาต้องการอาหารทางรากแล้ว อาหารจากต้นแม่ไม่เพียงพอนะ เนี่ย ง่ายๆนะทำอะไรทำง่ายๆคิดง่ายๆ แล้วก็จะปลูกไปแบบนี้เลย ปลูกไม้พวกนี้ไม่ต้องยุ่งยากอะ ปลูกง่ายๆ จิ้มไม่ต้องแน่นอะไรมากมายเดี๋ยวก็ รากของเขาก็ทำงานแล้ว เพราะว่า รากเขาพร้อมที่จะ หากินแล้วนะ คืออยู่กับธรรมชาติแล้วมันจะเห็นความสมดุลของธรรมชาตินะ เห็นไหมฮะ แวบเดียวนะ ดูดีขึ้น แต่ว่า ไม้ยังไม่สวยยังไม่งามนะเพราะว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้ว เดี๋ยว ผ่านไปสัก สามสี่ วันเนี่ยรับรองสวยงามฮะ อ่ะนั่นเลยก็จัดการใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยปุ๋ยไอออสโมโคสนะ ก็รดน้ำกัน รดน้ำกันเบาๆ นี่แหละครับเราก็จะได้ไม้ประดับที่ ถือว่า two in one นะหรือไม่ก็มันเป็นแบบคอมเพล็กซ์นะฮะปลูกหลายๆอย่างใน กระถางเดียวกัน ก็เป็น ไอเดียที่จะทำให้สินค้าเราเนี่ยถ้าเราเป็นคนค้าขายนะ หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ทำให้มูลค่าเพิ่มใช่ไหมฮะ เนี่ย สมมุติเราจะขายกระถางละสองร้อยเราก็อาจจะขายกระถางละสามร้อยก็ได้เห็นไหมฮะ มันก็เป็นที่ดึงดูดลูกค้าได้ด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ